สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการสร้างโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบจากภาพพร้อมทั้งเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะพร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะหน้า เก้าสิบ ข้อ สอง สร้างโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบจากภาพพร้อมทั้งเขียนประโยคสัญลักษณ์มีภาพนะคะเป็นภาพสวนสัตว์บอกว่าช้าง ห้าสิบสอง ตัวยีราฟ เจ็ดสิบสี่ ตัวลิง สองร้อยหกสิบห้า ตัว นก ห้าร้อยแปดสิบเก้า ตัว กวาง สามร้อยยี่สิบสี่ ตัว แพะ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ตัว จระเข้ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตัวให้เขียนโจทย์ปัญหาการบวกแล้วก็เขียนประโยคสัญลักษณ์สองข้อนะคะจากภาพอันนี้เป็นเพียงตัวอย่างคำตอบนะคะเราอาจจะเขียนได้ว่าสวนสัตว์แห่งหนึ่งมีช้างห้าสิบสองตัวมีนกห้าร้อยแปดสิบเก้าตัวมีช้างและนกรวมกันกี่ตัวมีช้าง ห้าสิบสอง ตัว มีนก ห้าร้อยแปดสิบเก้า ตัว มีช้างและนกรวมกันกี่ตัวประโยคสัญลักษณ์ก็จะเขียนได้ว่าห้าสิบสองบวกห้าร้อยแปดสิบเก้า จากภาพนะคะ ข้อสองเราก็จะเขียนว่า สวนสัตว์แห่งหนึ่ง มียีราฟ เจ็ดสิบสี่ตัว มีจระเข้ มากกว่า ยีราฟ สามร้อยเก้าสิบเจ็ดตัว สวนสัตว์แห่งนี้ มีจระเข้ กี่ตัว ประโยคสัญลักษณ์นะคะ เขาบอกว่าสวนสัตว์แห่งหนึ่งมียีราฟ เจ็ดสิบสี่ ตัว มีจระเข้มากกว่ายีราฟ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด ตัว มากกว่านะคะ แล้วถามว่าสวนสัตว์แห่งนี้มีจระเข้กี่ตัว ประโยคสัญลักษณ์ก็จะเขียนได้ว่า สามร้อยเก้าสิบเจ็ด บวก เจ็ดสิบสี่ เป็นเพียงตัวอย่างคำตอบนะคะ สามารถสร้างโจทย์ปัญหาแตกต่างจากนี้ได้นะคะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง ต่อไปให้เขียนโจทย์ปัญหาการลบ แล้วก็ประโยคสัญลักษณ์สองข้อนะคะ จากภาพ ข้อหนึ่งเราเขียนว่าสวนสัตว์แห่งหนึ่ง มีแพะ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าตัว มีกวาง สามร้อยยี่สิบสี่ตัว มีแพะ น้อยกว่า กวางกี่ตัวนะคะ มีแพะน้อยกว่ากวางกี่ตัว มีแพะหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าตัว มีกวางสามร้อยยี่สิบสี่ตัว มีแพะน้อยกว่ากวางกี่ตัว ประโยคสัญลักษณ์ก็จะเขียนได้ว่า สามร้อยยี่สิบสี่ ลบ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ต่อไปจากภาพนะคะ ให้เขียนประโยคอ่ะ เขียนโจทย์ปัญหาการลบอีกหนึ่งข้อ เราก็อาจจะเขียนได้ว่า สวนสัตว์แห่งหนึ่ง มีลิง สองร้อยหกสิบห้าตัว มีช้าง ห้าสิบสองตัว มีลิง มากกว่าช้าง กี่ตัว มีลิง สองร้อยหกสิบห้า ตัว มีช้าง ห้าสิบสอง ตัว มีลิงมากกว่าช้างกี่ตัว ประโยคสัญลักษณ์ก็จะเขียนได้ว่า สองร้อยหกสิบห้า ลบ ห้าสิบสอง เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการสร้างโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบจากภาพ ที่คุณครูผึ้งมีมาฝากในวันนี้ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง